ธรรมชาติตอนเช้าๆนะคะ ก็จะพามาดูค่ะ วิวทุ่งนาข้าวค่ะ ทุ่งนาข้าวหอมมะลินะคะ ก็จะพามาดูอะไรเนี่ย นี่อย่างนี้ ผาได้นี่ ทุ่งนาข้าวนะคะ ก็จะเขียวชอุ่มนะคะ ฝนตกรินปรอยๆนะคะ เพราะว่า ฝนหยดลงมาน้ำก็จะเป็น ติ้ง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 นะคะ บรรยากาศ น่ารักมากเลย ชุ่มฉ่ำค่ะ เห็นบ่ค่ะ ปลายเขา ปลายข้าวเขาก็จะมี มีไอน้ำอยู่นะคะ อยู่ไอน้ำอยู่ปลาย ปลายข้าวนะคะ ปลายต้นข้าวหอมมะลิของเรานะคะ ก็จะเป็นหยดน้ำน่ารักน่ารักนะคะ ก็จะเย็นชุ่มฉ่ำค่ะ เอาความสบายใจนะคะ กับวิวทุ่งนาข้าวมาฝากนะคะ วิวเช้าๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะ ทำอะไรก็ให้สมนึกสมปรารถนานะคะ กับวิวทุ่งนาข้าวนะคะ สวัสดีค่ะ